เส้น45
จ่ายหลายเคาน์เตอร์แท้ ส่งอยู่บ่ เนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยยังมาจ่าย นี่เนี่ยมาจ่ายนี่ด้วย
รับเงินสำเร็จค่ะ 60 บาท
กดเอาใหม่ค่ะ
ไม่กินน้ำบอมสิงหรือว่าเนี่ยมันแซ่บกว่า ที่วันที่ไปสงกรานต์น่ะสิฮะ เป็นยอดเมาวะ ตัวเองเมาก็มาเด็กที่มาหาพวก บ่เมาละ
เบาเบา
คอแข็งเนี่ยนะ
เออ
ทำไม กินหมูกระทะเหรอ เอากินอีกไหมน้ำมะพร้าวนะเจ้าจะไปใส่ตู้เย็นแล้วนะ ให้น้องชิมไหม ฮะ
อะไรเหรอ
ไปกินอะไรนะ ไม่กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะดูกล้องกับมัน ความสุดยอดมันคือ
เอาไม่ให้กินเหรอ
มันหมุนได้หมดเลยอะมัน
เล่นอะไร เล่นอะไร
มัน ชัดไหมแต่ไม่ทำยังไงดูไม่ค่อยชัด
โอ้ จะหก
กินยังอีกคือบ่กินข้าวก่อนละ
กินน้ำมะพร้าว
เดี๋ยวจากหมาก็จะหิวข้าวด้วยเนี่ย
เอาไปหลบเหรอ
ไปหลบใคร
เอาหลบใคร
หลบยายๆป่ะเนี่ยยายๆแซมบัสมา ไปหลบยายๆทำไม เดี๋ยวแซมบัสมาใส่ให้น่ะ
Help me please.
หลบยายๆทำไม ใครบอกให้หลบยายๆจ้อยเหรอ จ้อยเหรอนี่ ไปกินเดี๋ยวไปเยี่ยวเดี๋ยวก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำไม่ทันแล้ว เฮ้ย
อร่อยอร่อย
ป้าป๋าทำไมไม่ไปกับป้าป๋า
อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ไป ไม่ไปหรอก
เอาไปทาตรงไหน
ฮะ
ไหนเจ็บตรงไหนเจ็บมากไหม
มาคันแล้วนะ
เป็ด
เป็ดเป็ด
ว้าเป็ดน้อยเข้าป่า
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้
คันตรงนี้
คันตรงนี้
เจ็บมากไหม
เจ็บมาก
ไหนมาดูชิอ่ะเอาไปใจเจ็บมากนะ
ไปหาหมอไป
ไปหาหมอไหม
ไม่หาหมอ
เอาเห็นไหมเหมียวนะเจ็บมากไปหาหมอแล้วเหมียวนะ เอาไปให้ตาจ้อยกินดีกว่า
พี่อาบน้ำในลำคอ
ตาก็ต้องแลมอง
พอในคอมี โอ้ เก่งมาก เอาหายไปไหนไม่ได้ทาให้ ไหนตรงไหน โอ้ดูสิอะไรกัดเต็ม โอ้อันใหญ่เลยนะเอามือออก หายหายหายจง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 หาย จงหายจงหายไหนมีอีกไหม ไปตรงไหนอีกไหม
ตรงนี้
ไหนไม่มีตุ่มละ ไม่มีหาตุ่ม เอาขายเยอะ โอ้ยเหม็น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  Thank you หอมไหม ดมดูชิ้นเนี่ย หอม ไป ไม่มีแล้วทาตุ่มเดียวก็พอแล้ว ปิดแน่นๆปิดแน่นๆ กินไหมอ่ะ
哎呀，演讲流出来。
ฮะ ไม่กินเหรอ ทำไมไม่กิน นั่นลงมาลงมา
มันนี่หลับหรือยัง มันนี่หลับหรือยัง
หลับแล้ว
ไปหลบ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  ไปหลบไปหลบไปหลบ ไปหลบไหนวะ ฮะ
โอ้เรียกวะ
เนี่ย
โอ้เรียก